มาผมมากับน้องแฮมสเตอร์2ตัวใช่ช่วงนี้หนูระบาดครับ ใครก็ได้เอายากำจัดปลวกมาฉีดหนูทีเย้ยยากำจัดปลวกฉีดหนูมันไม่ได้นะหนูแถวนี้มันน่ารักจะตายนะจะไปฆ่าแกงมันทำไมใช่ผมมันน่ารักมากเลยแล้วนะ ขนาด <laughs> ตัวเบลเลอร์เบล่าเลยที่ไหนโอเคครับเรามีน้องแฮมสเตอร์นะฮะ2ตัวจังหวะนี้ครับผมวิ่งมาทำการเสิร์ฟเลยนะครับผมเราจะสั่งให้ ทีมเราทำการกด skill กดเฮ้ย อะไรเอาปาดไม่โดนอีก skill สื่อเราเลงเลยฮะตอนนี้จังหวะนี้เราเลงครับถ้าเขาเอามาเสิร์ฟเมื่อไหร่แล้วก็จะเสร็จทางเราอย่างแน่นอนครับผมเอาละฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็เตรียมเสิร์ฟวัน ยางเขาหลอกล่อเขาล่อหลอกเขาหลอกล่อผมเตรียมครับผมเตรียมครับถ้าเขาไม่เสิร์ฟนะ อาจจะเสียเวลาในการเตรียมออเดอร์นะครับมา one two three อาจารย์ เตรียมตัวฮะไม่เป็นไรครับแกไม่โดนฉันหรอกแต่ขอโทษไอ้น้องแกจะไม่มีเวลาเสิร์ฟเตรียมไว้เลยนะ skill ใกล้แล้ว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  <laughs> ไม่ได้แดกเว้ย <laughs> หมายถึงลูกค้าฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้แดกนะ <laughs> ชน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 เอ้ยเฮ้ยหลบชนชนชน บอกเลยผมเลยโคตร perfect อะชับ ดักเว้ยได้ป่าวะ ได้ป่าวะเมื่อกี้ ได้ป่าวะเอาชึบทำคูณ2กันดีกว่านะครับผมมาทำคูณ2กันดีกว่า <laughs> แต้มไม่ขยับแต้มไม่ขยับ <laughs> เฮ้ยหยิบจานก่อน6วิ6วิ6วิ ล็อกหูไม่ทันว่ะกะล็อกไม่ทันฝั่งตรงข้ามมันเสิร์ฟเร็วกว่าตอนนี้แต้มเรานำแล้วนะฮะ600แต้มเอาเรื่อง ชึบเดี๋ยวผมจะรอ10วินาทีเดี๋ยวให้เพื่อนเรากดก่อนนะในช่วง20วินะผมจะกดช่วง10วินาทีสุดท้ายครับเพราะว่า10วินาทีสุดท้ายจะไม่ให้ฝั่งนั้นเสิร์ฟเลยเว้ยใช่โอ้ไม่ทันนะฮะเพื่อนเราใช้ skill ไปแล้วแน่ๆเลยดูจากทรงและ ดูจากโซและ <laughs> ผมก็กดต่อไปเลยดีครับ ฟับ <laughs> ฝากเพื่อนเสิร์ฟด้วยนะจะยืนดูผลงาน <laughs> ไม่ต้องเสิร์ฟ <laughs> มารอบนี้นะฮะผมจะเป็นน้องหมูนะน้องหมูคือแต่งตัวเป็นแบบแต่งตัวเป็น เอาหยิบไปโดดไอ้เจ้านีล่าเฮ้ย คิดว่าแกมือไวงั้นเหรอได้เลยนีล่าน้อยถ้าแกจะเล่นกับฉันล่ะก็ <laughs> <laughs> พี่มันมี ทักษะที่ดีเลิศนะเดี๋ยวพี่เอาไก่นะจึ๊บ เอาไก่มากินก่อนเลยมากิน สวยเอ้ยระวัง อู้เกือบโดน อู้แกกับฉันน่ะมัน skill มันคนละชั้นกันไอ้น้อง <laughs> เย้ยหลบอู้ บอกเลยผมนี่โคตรล็อกหลบใช่เตรียมไว้เตรียมไว้เผื่อหุงข้าวนะครับอ้าว หม้อเรา นั่นมันหม้อเรานี่หว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะฮะโอเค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 เตรียมไว้แล้วเราทำการเสิร์ฟปาบเขาให้ ไก่มาเสิร์ฟ ปาบเขาให้โอเค เหมือนหมูเมนูหมูแดงจะไม่มีเลยเอามาแล้วเว้ย เมนูหมูแดง แดงหมูหมูแดงฟับเอ้ยจุ๊บมีเรามันไวกว่าเว้ยไอ้น้อง <laughs> แต้มกำลังจะตามทันครับฟับสวย เอ้าไม่มีออเดอร์นี้โอ้ no ระวังลูกบอลมาโรคบอลมันมาเออชึบหยิบไก่ไว้ก่อนเลยนะฮะหยิบข้าวไว้ด้วยเออชึบหยิบทิ้ง หยิบ <laughs> ไม่ให้ <laughs> เออชึบชึบชึบเสิร์ฟไปก่อนเลยละกันสวยครับปึ๊บฟับเตรียมจาน เตรียมจานเตรียมใจไว้ จานพร้อมจานพร้อมหลบโอ้โหหลบไม่พ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไปเลย ลุยอะชึบ มารอน้องไก่น้องไก่หันษากินก่อนเลยแล้วกัน ขาเนื้อหมูแดง เนื้อหมูแดงของฉันโอเค thank you tea time ไก่ของฉันเหมือนกันนี่แน่เอาไม่หมดเลยไม่ให้หรอกการเสิร์ฟ one two โอเค three สวยครับผม skill เอ้ยหลบ หลบแบบสุดขอบความสามารถใช่ทำตัวให้ผอมมากเมื่อกี้น้ำหนักแทบหายไม่มีเมนูน้องไก่เมนูเนื้อสีแดงอะไรวะเนี่ยเมนูเนื้อสีแดงเยอะมากเลยอ่ะโอ้ยชิบหายละ โอเคกินให้เพื่อนหันไปก่อน เต็มจานไว้ก่อนเต็มจานไว้ก่อนเต็มจานไว้ก่อนเอ้ยโอ้โหไม่ทัน มันวิ่งช้าน่ะไม่นะ one two three หนึ่งอ้าว <laughs> ไม่มีโอ้ย เออ <laughs> ชึบ one two เอาขาดข้าวนี่หว่า ไม่มีข้าวแต้มเขาตามทันมาแล้วเนี่ย ไม่ได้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  ไม่ได้การแล้ว เสิร์ฟก่อนหลบ เอาดิแต้มเรากระโดดเว้ย กระโดดหยองๆเลย 5,400 5,400ก็ชึบหลบ สุดจริงสุดจริงชึบชึบชึบวิ่งวิ่งวิ่ง อาชับเสิร์ฟปาบเสิร์ฟฟุบฟับปาบ แต้มโคตรนำบอกเลยชนะแล้วฮะกินเล่นไปหนึ่งทีมับเขาให้ <laughs> ปล่อยเพื่อนไว้งั้นแหละ <laughs> เย้ มาแล้วฮะขึ้นแพแบบ เกือบตกแพให้ตายเถอะ รอบนี้มีน้องซิซิเลียนะครับ3ตัวละครนะครับฝั่งเรา2ฝั่งนู้น1นะครับตามด้วยเจ้าบรอกโคลี1ตัวใช่ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือไม่แต่บอกเลยฝั่งเรานี่จี๊ดจัดๆแน่นอนครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนเรากดก่อนแล้วกันนะฮะในเรื่อง skill ใช่ครับมาวาบเข้าให้ระวังโดน ต่อไปด้วย skill ใช่ฝั่งตรงข้ามจะโดนตึงหนืดต่อไป <laughs> โดนตึงหนืดต่อไปยังไงล่ะ <laughs> บอกเลยครับบ่ยั่นจริงๆนะฮะจัดเต็มจริงๆมาเสิร์ฟก่อน เสิร์ฟก่อนคุยที่หลังเสิร์ฟหลังคุยก่อนเฮ้ยส่งไปอีกหนึ่งอัน เพื่อให้ความรู้สึกโดนตึงนืดปับ ไม่โดนแช่แข็งว่ะ คนตรงข้ามก็เอาการเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยใส่เข้าไปในจานใส่จานเข้าไปในจิตใจ ใช่คนตรงข้ามบอกกูไม่ได้วิ่งเลยเนี่ยไอ้ตายเถอะอุ้ยแต้มเขานำไว้เฮ้ย แต้มเขานำน่ะ อะไรกันครับเนี่ยคนคนนี้ ชึบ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  ป๊าบเขาให้ หยิบมาเลยมะเขือเทศ หั่นปับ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 สวย ฝากจานด้วยครับมาแล้วฮะ หั่นก่อนเลยไม่มีจานจะเสิร์ฟไปตายเถอะชีวิตนี้มันช่างยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนี้วะเนี่ย แต้มนำครับ 1,200 เอาเรื่อง ง้างแบบสุดกำลัง อะชึบ เรามีอีกชิ้นในการส่งฮอนสคูลไป เรียบร้อยโดน skill ผมบอกเลยตึงหนืดนานจัดเพราะผมเลเวล10ยังไงล่ะ <laughs> เอาเรื่อง <laughs> สะใจเว้ยอุ้ยแต่แต้มก็เริ่มตามทันเหมือนกันนะแต่ไม่ต้องห่วงฮะยังไงเราก็นำอยู่แล้วเว้ยขอแค่เวลามันได้มา 1,800 ครับ easy หลุนๆเติบไปเลยแล้วกัน ฟึบฟับ ฟึบฟับ โอ้ยขาดกล้วยเอ้ยจึ๊บหยิบกล้วยแทบไม่ทัน20 วินาทีสุดท้ายครับผมในการทำคูณ2เอาเรื่องเอาเรื่อง เราจะทำได้ไหมครับตอนนี้แต้มเรานำอยู่ประมาณ200ครับผมไม่ห่างไม่เกินไม่ไกลไม่กลัวอะไรทุกอย่าง <laughs> เฮ้ยชึบ ระวัง ระวังเราจะโดนแช่แข็งนะใช่การโดนแช่แข็งเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิต ส่งฮอนสคูลไปอีกอันหนึ่งแล้วกันฟาบเขาให้ฟาบเขาให้2จาน2ใจ ตอนนี้มีเมนูหนึ่งที่เรากำลังจะโดนหัก50แต้มโอเคเคลียร์เมนูนั้นไปก่อนเลยโอเคสวยครับตอนนี้ 3,300 ครับอุ้ยฝั่งตรงข้าม 3,000 แต้มว่ะ แต้มโคตรสูสี สูสีจะจัด ขาดอะไรวะเนี่ย ชึบชึบเสิร์ฟ กล้วยได้กล้วยมาแล้วฟุบฟับไปเลยละกันป๊าบเวลา13วินาทีสุดท้ายครับผมชึบชึบ ชึบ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 ส่งไป ส่งไปด้วยความหนาวเหน็บอเหน็บหนาว5 4ยืนดูดีกว่า <laughs> ชนะ เย้เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสนุกหรือเปล่าเอ่ยนะครับถ้าสนุกใจไงนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะฮะสวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรบ๊ายบายนะครับไปแล้วจ้า